โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่ในการจอยเกมเมอร์ทีวีกับผมโฟอีเช่นเคยครับก็มาอยู่ในเกม Paladin นะครับ ก็วันนี้มากับน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องแจมนะครับน้องแจมทักทายคนดูหน่อยเร็ว โอเคครับนี่เป็นน้องแจมนะครับ ซึ่งเป็นน้องที่คอมเมนต์นี่แหละถ้าใครคอมเมนต์แล้วจะ cast กับผมใน inbox มาในแฟนเพจได้เลยนะครับหรือไม่ก็แท็กมาทักมาใน Garena เดี๋ยวผมจะเอา ID ชื่อไว้ข้างล่างคลิปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิว buck ให้ดูนะครับก็ซึ่งเป็น loadout ที่ผมเลือกเองซึ่งเป็น loadout นี่ประมาณนี้เลย นะครับก็เน้นเป็นการ reload นะครับแล้วก็เน้น heal แล้วก็เน้น cooldown ตรงเรื่อง heal นะครับแล้วก็ กระโดดไกลแล้วก็ cooldown ของ skill กระโดดนะครับแต่ว่าไม่อัพเยอะมาก เน้นเป็น reload ซะส่วนใหญ่นะเพราะฮีโร่ buck นี่ เป็นสาย flank ที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับซึ่ง ความกวนตีนนี่ขอให้บอกว่าที่หนึ่งเลยสำหรับคนที่เล่นโหดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่โหด <laughs> โอเคเราจะพูดทำไม สำหรับ buck นี่นะครับจะ skill จุดเด่นมันอยู่ที่ประมาณแบบว่า skill heal ของมันแล้วก็ skill กระโดดเลย นะครับค่อนข้างที่จะโหดมาก พอสมควรเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันในเกมดีกว่าว่าฝีมือจะ กากเกียนแค่ไหนนะครับโอเค
เลิก
ลุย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 
Choose your champion.
โอเคเดี๋ยวเราเลือกก่อนครับ โอเคครับ
เล่นบักเหรอ
นี่ ใช่ใช่
โอเค
นี่น้อง
อ้าวไม่มีแท้ง
ไอพี่เนี่ยแหละแท้ง พี่
เอาบักเป็นแท้งจริงเหรอ
พี่
ไม่เลยหนูจะเล่น support ดีอะ เอาไงดี sup ก็ได้
โอเคครับ เราก็รีวิวตัวไหนเราก็รีวิวตัวนั้นนะครับต้องขอโทษน้องแจมด้วยนะครับผ่านคลิปนี้เลยว่า พี่ขอโทษด้วยที่พี่ไม่เล่นแท้งปกติผมจะเล่นแท้งกับ sup นะครับซะส่วนใหญ่ แต่ครั้งนี้ต้องจริงๆเลยไม่ไหว หลายหลายคนนะครับถ้าเจอผมนะครับจอยเกมเมอร์ทีวีนี่สามารถแชททักได้เลยนะว่าไม่ต้องแบบอะไรเลยแต่ไม่ได้ว่าตัวเองดังนะแต่ว่า คุยกันได้ครับแล้วก็เล่นด้วยกันได้ไม่มีเพื่อนเหงาบางที ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า เสียงอะไรวะช่างมัน ค่อนข้างที่จะ ติดสอบนะครับเพราะว่าจะเข้ามหาลัยแล้ว นะครับ โอเคตอนนี้ปิงก็โอเคครับสำหรับผมนะครับจะเน้นอัพไปที่
ทำไมรู้สึกว่าเงียบ
ดอแฮนนะครับ reload นะครับดูการยิง 40% ในช่วงแรกถือว่าไวมากเลยครับ
พี่โฟนหลุดเปล่า
ฮะพี่ไม่หลุด โอเค
ทำไมเงียบ
อ๋อพี่ปิดไมค์นี่ไว้นะปิดไมค์ใน talk ไว้
ๆอ๋อ
กดพูดเอากดพูดเอา
ปิดมา
เดี๋ยวเสียงพัดลมเข้า พิมพ์ <laughs> เสียงหัวเราะกูมึง เอ้ยมีที
หัวเราะทำไมวะ
มเรามีบาลิกด้วยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะมีแท้งด้วยครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้อง เน้นไปอัพ reload นะครับแล้วก็ ผมอาจจะต้องอัพมาด้วยทีนี้เพราะว่า อาจจะต้องใช้แล้วนิดนึง ครับ เก็บโอ้กระตุกบ้างขออภัยนะครับ เรียบร้อยครับ first blood ครับ โอเคครับ double kill ครับจังหวะนี้ครับ โอเคครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับเรา จังหวะนี้เรารีบฉีกออกมาครับเพราะว่าเราเป็นตัว flank ครับเราห้ามให้มันเห็นหน้าเห็นตาครับ
พี่โฟกตายแล้วเหรอ
ยังพี่ยังอยู่
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น อ้าว
พอแล้วครับโอ้โห
งงเลย
โอ้โหค่อนข้างที่จะไกลนะครับ โอเคครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ใครก็ได้ฆ่าชาลินที
ชาลินหายครับโอ้โหจังหวะนี้
ชีวิตมันจะต้องหาไม่
โอ้ชาลินแม่งวิ่งอย่างไวอะ
น่าสงสารอะชาลินเราต้องจัดการชาลินให้ได้
โอเคครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับ สำหรับสายแฟงนี่ reload เร็วมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
น้ำมันจ๋าบุกกันหน่อยเถอะ อ้าวตาม
โอเคเราไม่ยิงครับ เหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนมันรู้อ่ะโอ้โหกระโดดไม่ถึงว่ะ โอ้โหแย่แล้วครับจังหวะนี้ พวกเยอะครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่โฟกช่วยหน่อยหน่อย
โอ้ไม่ไหวว่ะมันเยอะเมื่อกี้ นี่ไงโดนเลยเรียบร้อย โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับค่อนข้างที่จะ
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เออ
เหม็นเลยนะครับตามเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตอัพเป็นม้าแล้วกัน เลยวิ่งไวม้าวิ่งไวขึ้นนะครับจะได้โอ้โหโดนยึดก่อนแล้วจังหวะนี้ใครเข้าท้องใครเข้าท้องมาวะ เรา reload ไปครับ โอเคเรียบร้อยครับตายครับจังหวะนี้ เป็นเอ้ยแย่แล้วกระโดดไปครับจังหวะนี้โอ้โห ต้องหนีแล้ว กระโดดหนีครับจังหวะนี้ครับ เราอย่าไปรีบเราอย่าไปรีบ
ระวังระวังชาลินอยู่ชาลินอยู่
เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห มันจริงๆนะครับ เดี๋ยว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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้ตัวแทงครับเราอย่าไปยุ่งกับตัวแทงนะทางที่ดีที่สุด นะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆย่องไปย่องเข้าไป นะครับ โอ้ยโอ้โดนสตันครับโอ้โหเสียจังหวะเลยหนึ่งจังหวะนะครับ โอ้โห เสียเลยนะครับเมื่อกี้พาทีมเสียนะครับขอ
โบปิงไปแล้ว
โอ้หลังแอนเลยเมื่อกี้
เอ้
โอเคครับโอ้โหป้องกันได้นะครับ
ย รู้สึกว่าลิกเราไม่ค่อยกลางโล่เลยอะ กินกันไหม
สายป้อมหรือเปล่า
ไม่รู้
สายป้อมหรือเปล่าต้องบอกน้องครับเพราะว่า มองโลกในแง่ดีครับมองหน้าเอาไว้กด
อะไรอย่างนี้
B ใส่ด้วยกูเป็นกล้ามเลย ยิงครับ
ดูนั่นไงกันรัวเหลือเกิน
โอเค
ตามเร็วไม่ทัน
เอาจริงๆเราอัพไว้หนึ่งก็พอนะเราไปอัพพว
จะขึ้นไปจุดสูงสุด
กม้าพวกอะไรอย่างงี้ดีไหมเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
มาแล้วขึ้นมาได้ปะ ตัวบั๊กมันกระโดดได้ปะตรงนี้
แล้วก็ อันนี้ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรเหรอ
นี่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  ขึ้นมาข้างบนได้ปะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นี่เป็นแจกันอะ รู้สึกว่าตัวบั๊กมันจะกระโดดขึ้นไปได้นะ
โอเคครับม้าเราไหวครับม้าเราเอาไปอย่างละหนึ่งก็พอ
เอาหลินไปเป็นสายหลอยดีไหมอะ
เราเจอแล้วครับ
เจออยู่นะเอาไปหลอยใครเนี่ยจ้า
เรียบร้อยครับโอ้โหไม่ได้กินเลยไม่ได้กินจริงๆเมื่อกี้
ดีมากเลยโอเค เกือบซื้อ
เรียบร้อยครับลอยครับโอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอ้โหตบไม่เกรงใจเลย
โอเคครับจังหวะนี้ครับ
ข้ามมาเลยพี่
เราก็จังหวะนี้เราก็ต้องหายครับรีบหายตัวเร็วๆเลย จะได้แบบ เขาจะได้ หาเรายากนิดนึง เรียบร้อยครับแรมเพจครับ5ตัวครับจังหวะนี้ รีบกระโดดไปยิงครับ เราเป็นแฟรงค์ครับเราต้องแบบสเต็ปนิดนึงนะครับ เพื่อลูกเพื่อหลานนะ โอเค อืม เราต้องรีบแอบนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับสวยงามคนเดียวนะครับ
ทำไมรอบนี้มัน easy จังเลย
อันนี้ต้องชมพี่แล้วแหละ
อืมค่ะ
<laughs> บางทีก็เกินไปนะครับความ
เอ้ย ไอ้บอมคิงเลย
โอ้โห
โอ้ยเกลียดระเบิดบอมคิง
เรียบร้อยครับโอ้โหถูกจังหวะจริงๆ
ใช่
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตจีรีเลือดนิดนึงนะครับตอนนี้เครดิตก็ โอ้โหสวยเลยจังหวะนี้ดันครับดันไปเลยครับจังหวะนี้
ตายกัน อ้าวคาเนซ่าโดนพี่เต่าไล่บี้เฉย
<laughs> fuck ครับ motherfucker เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
ลอยครับบินก่อนจังหวะนี้
โดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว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 โอ้โห หลบออกมาก่อนครับจังหวะนี้
ยิงมาไม่เกรงใจเลย พี่โฟกต้องยิงอยู่ข้างหลัง
ไม่ทันว่าโดนลาก โอเคครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้โดนลากไปนะครับ
ไม่ทันกันจะตาย
เราจะเน้นเป็นแทงนะครับส่วนใหญ่เราจะอัพโล่นะครับเพราะว่า reload เรา 40% แล้วค่อนข้างที่จะเร็ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพดอแฮนนำเลยจริงๆนะครับเนื่องจาก ที่เรา
โอ้ยไอ้กล้องไอ้ยูเอ็นไอ้ ทำไมรู้สึกแบบโดนจะจับฆ่าบ่อยมาก
ตก map ตก map ตายอย่างน่าอนาถ
ใช่ไหมบอมคิงมันโยนไอ้เนี่ยที่ก๊อปปี้บอม
โอเคครับเราก็รีบวิ่งไปครับจังหวะนี้
นั่นน่ะดิ
ขออภัยด้วย นะครับ
อ้าวกำ
8 วิ8 วิเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งเออดีมากเลย
โอ้โหจังหวะนี้ครับ เลือดหายโอ้โห อีกนิดเดียวเร็ว โอเคครับจังหวะนี้โอ้โหได้ครับแต้ม3ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
อ๋อเพื่อน
ดีใจสุดๆโอ้โหโดน damage เข้าไป
รู้สึก
1,900 ครับโอ้โหเจ็บ
ดีนะ
เจ็บหนักเลยจังหวะนี้ เป็นไงครับน้องผม ฮิวนี่สุดยอดเก่งจริงๆนะครับก็ อย่า add ไปเลยนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่แหละ
ยิงหนูไหมเล่า
<laughs> โอเคครับก็ เบ่งกล้ามกันเป็น เรามาดูครับโอ้เครดิตยังไม่พอนะครับ
อ้าวตาม
เสียดายเลย วันนี้ก็ เนื้อหนังๆครับ เราก็อัพม้าเราก็วิ่งไปนะครับ นี่ครับแบบนี้นี่ชอบเลยนะครับ
ไม่แพ้ไม่แพ้ ค่อยๆเก็บทีละตัวค่อยๆเก็บ งานงอกงานงอก
โหโดนว่ะโทษทีโทษที
สวย
โอเคครับ
สวยสวยแล้ว
ทำ damage ได้ช้าไปหน่อยครับ
เอ้าบาลิก อาร์ต
คราวนี้ผมว่าต้องเปลี่ยน
เอาเลย
เลนนะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผิด เสียงมันอยู่แถวนี้นี่หว่าช่างมันนะครับ เราไปตรงนู้นดีกว่า โอเคเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคครับสวยครับจังหวะนี้
ยิงมันไม่เกรงใจเลย
สวยอยู่คนเดียวนะครับ
ดูพี่อีกนิดนึง
โอ้โหเรียบร้อยครับโดนผลักตกแมปนะค่อนบอมคิงนี่ค่อนข้างที่จะเป็นงานนะครับที่สุดแล้วนี่
ถ้าไม่บวกหญิงบวกเองก็ได้
<coughs> เอาแล้วครับจังหวะนี้น้องผมยังไงครับโอ้โหไปแล้วผมรีบวิ่งแล้วอย่างงี้ victory ครับ
อุ๊ยได้ด้วย
เป็นอันว่า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้า ผมเล่นกลางไงขออภัยจริงๆนี่เป็นไง
เอ้ยได้ไง
อ๋อ top ไองาน
แบบไหนเนี่ย
ท็อป
เหมือนไม่ธรรมดา ไม่ใช่ มันอยู่ที่ยิงอย่างนี้เลยเหรอ
น่า ครับโอ้โหโอเค บ๊ายบาย